ฮะ ค่าไฟเจ็ดพัน เอ้า เจ้าเป็นไผนี่ เขามาอยู่บ้านข่อยได้จังได
อันนี้เซฟ แฟนกูเองอะ ว่าที่พี่เขยในอนาคตมึงอะ
แม่ แม่สิให้เอ้ยเฟิร์นกับแฟนมาอยู่บ้าน แม่คือบ่บอกข่อยก่อน
แล้วเป็นหยังคือต้องบอก บ้านนั้นเป็นบ้านของแม่ แม่สิไผมาอยู่นำโตมาอยู่หยังนำ
เอ้ยเฟิร์นเฮ็ดงานก็บ่เคยว่าสิฝากเงินมาให้แม่เลย ทั้งค่าอยู่ค่ากินค่าใช้ต่างๆ
นี่บักไม่ มึงเว้าอีหยังนี่มึงก็ระวังปากหน่อยเด้อ กูเป็นเอื้อยมึงแหน่
พอได้แล้วไหมนี่มันเป็นบ้านกูเด้มึงบ่มีสิทธิ์มาว่ากูกับเอื้อยมึง
แม่ ข่อยกลับไปเฮ็ดงานต่อก่อนเด้อ แม่อยู่คนเดียวกะดูแลตัวเองดีๆแน่
ฮู้แล้ว ไหมฟ้าวไปเฮ็ดงานซะลูกไปมันสิค่ำนำทาง
เออ ว่าแต่เนี่ย เอ้ยเฟิร์นบ่ได้กลับมาหาแม่เลยติ
บ่เฟิร์นบ่ได้มาดอกลูก เฟิร์นน่ะคายุ่งงานอยู่
สิยุ่งส่ำใดเด้แม่ เทศกาลหยุดเนี่ยไผๆเขาก็หยุดคือกันทั้งนั้นแหละ เนี่ยเอ้ยเฟิร์นยังบ่กลับมาหาแม่เลยเนาะ
เอ้า แม่ก็บอกแล้วเด้ว่าให้เฟิร์นเลายุ่งงาน เขาติดธุระงานอยู่แหม คันมีเวลาเดี๋ยวเฟิร์นก็มาหาแม่เองนั่นแหละ พู้นไม่อย่าฟ้าวไปมันสิค่ำไป
จ้าแม่ ไปก่อนเด้อ แม่โทรมามีหยังบ่นะ ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลไหม ค่าไฟบ้านแม่น่ะเดือนนี้แล้วจ่ายแล้วบ่
เออ ลืมเลยแม่ พอดีว่าช่วงนี้ข่อยยุ่งๆอยู่ เดี๋ยวข่อยสิจ่ายให้เด้อ
มันสิยุ่งปานใดฮะ สิรอให้เขามาตัดน้ำตัดไฟบ้านแม่ก่อนติจั่งสิไปจ่าย ไปจ่ายตอนนี้เลยเด้อ
ได้ได้ได้เดี๋ยวข่อยจ่ายให้เดี๋ยวนี้ล่ะแม่ ห้าพัน มันก็ขึ้นหลายเถอะวะ ปกติแม่อยู่คนเดียว มันก็มีแต่พันกว่าบาท อะโหลแม่ แม่ ค่าไฟเดือนนี้มันก็ขึ้นแพงคักแท้ ขึ้นหลายกว่าเดือนที่ผ่านมาเลย
ก็ช่วงนี้อากาศมันร้อน แล้วอย่างแม่ก็เปิดแอร์ทุกคืน มันก็ต้องแพงกว่าเก่าอยู่แล้วล่ะ
ปกติแม่อยู่คนเดียวนี่มันก็บ่ได้แพงขนาดนี้เลยเด้ แต่ว่านี่มันขึ้นฮอดห้าพันเลยแม่
เอ้า มันสิหยังนักหน เป็นหยังเงินแค่ห้าพันเนี่ยมึงจ่ายให้แม่บ่ได้ซะบ่
แม่ มันบ่แม่นแบบนั้นข่อยก็แค่สงสัยซื่อๆ จั่งใดก็แม่ก็ไปตามช่างไฟมาเบิ่งแหน่เด้อ เผื่อว่าย้านไฟหลุดไฟขาดมันสิเป็นอันตรายเดะ
เออเออเออฮู้แล้วฮู้แล้ว เดี๋ยวนี้แม่ขอเงินเพิ่มอีกจักหมื่นแหน่เด้อแม่บ่มีเงินใช้แล้ว
อันใดก็แม่ หว่างต้นเดือนนี่ก็ข่อยให้แม่ไปหมื่นหนึ่งแล้วได คือหมดไวแท้
โอ้ยอิหยังหนักหนาแม่ก็มีธุระต้องใช้เงินคือกันนั่นล่ะอย่าถามหลายได้บ่ฟ้าวโอนมาเด้อ
แต่ว่า หืม ค่าไฟบ้านแม่เตือนมาแล้วเนาะ ฮะ ค่าไฟเจ็ดพัน บาทดินี่ มันก็แพงแต่วะ หรือว่าแม่ยังบ่ได้ให้ช่างกลับไปเบิ่งไฟตินี่ บ่ได้แล้วแหละ มื้อหยุดนี่ต้องกลับไปเบิ่งเองแล้ว
คือฮ้อนคักแท้ เอ้า มันคือนานมาแท้ปกติคือมาแล้วปานนี้
แม่
เอ้า ไม่ ไปจั่งใดมาจั่งใดลูกเดี๋ยวนี้มาหยังนี่
กลับมาหาแม่หั่นล่ะ แล้วแม่มานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่ ฮ้อนก็ฮ้อน คือบ่เข้าไปอยู่ในเรือนล่ะ
แม่มารอซื้อกับข้าวปกติมันก็มาเดะมื้อนี้คือโดนแท้บุนี่
โอ้ฮ้อนแท้นะแม่ ซั้นข้อยเข้าไปอยู่ในเรือนก่อนเด้อ
อาๆ
มันหยังของแม่วะนี่ ในบ้านคือบ่มีคนอยู่ เป็นหยังคือเปิดแอร์ถิ้มไว้ บ่ประหยัดซอยกันเลยเนาะแม่ เอ้า เจ้าเป็นไผนี่ เขามาอยู่บ้านข้อยได้จั่งใด
คุณน่ะเป็นใคร
เอ้าไม่มึงกลับมาตั้งแต่ยามใดนี่
ข้อยนี่แหละต้องเป็นคนถามเอื้อย เอื้อยกลับมาอยู่บ้านแต่โดนปานใดล่ะ
เออ กูก็มาอยู่กับแม่ได้สองสามเดือนแล้ว
ฮะ เอื้อยกลับมาอยู่บ้าน แล้วผู้ชายคนนี้เป็นไผ
อ๋อ อันนี้เซฟ แฟนกูเองอะ ว่าที่พี่เขยในอนาคตมึงอะ
นี่เอื้อยกับแฟน มาอยู่บ้านแม่ หลายเดือนแล้วติ
อืม
แม่เนาะแม่
เอ๊ะเอาไว้ไว้ยังนี่ไม่
แม่ แม่สิให้เอ้ยเฟิร์นกับแฟนมาอยู่บ้าน แม่คือบ่บอกข่อยก่อน
แล้วเป็นหยังคือต้องบอกบ้านนั้นเป็นบ้านของแม่แม่เสียไผมาอยู่นำโตมาอยู่หยังนำ
เรื่องของแม่ติ แต่ค่าอยู่ค่ากินค่าใส่ทุกอย่างในบ้านเนี่ย มันก็เป็นเงินของข่อย แล้วเอ้ยเฟิร์นสิกลับมาอยู่เนี่ยก็บ่บอกข่อย แถมยังพาแฟนกลับมาอยู่อีก ข่อยก็ว่าอยู่ เป็นหยังแม่อยู่บ้านคนเดียวค่าไฟมันก็ขึ้นแพงขนาดนี้
แล้วเป็นหยังล่ะก็เอื้อยโตเพิ่นบอกว่าเพิ่นเมื่อยเพิ่นบ่อยากเฮ็ดงานแล้วอยากมาอยู่นำแม่แล้วเป็นหยังมันเดือดร้อนหยังโตบัดทีนี้
เมื่อย บ่อยากเฮ็ดงาน แล้วข่อยได้แม่ ข่อยก็เมื่อยเป็นได้แม่ แม่สิให้เอ้ยเฟิร์นกับแฟนมาอยู่นำกันสามคนและสิให้ข่อยเนี่ยเฮ็ดงานหาเงินอยู่งกๆแบบนี้ติแม่ แบบนี้ข่อยก็บ่ไหวได้แม่ และอย่าบอกเด้อ ว่าค่ากินซุมนี่ แม่ก็ต้องเลี้ยงมันอีก บ่น่าล่ะ มื้อนั้น แม่จังให้ข่อยโอนเงินให้แม่อีกทั้งๆที่วังต้นเดือนข่อยก็โอนให้แม่ไปแล้ว
ไม่ มึงสักสิเกินไปแล้วเด้นะกูเป็นแม่มึงเด้นี่แล้วนี่ก็เอื้อยมึงแล้วนั่นน่ะเซฟบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลเขาเป็นพี่อ้ายมึงมึงบอกสิได้จังได
พี่อายติแม่ แต่งงานกันละติ เป็นหยังข่อยต้องเอิ้นว่าพี่อ้ายนำ และต่อให้เป็นพี่อ้ายอีหลีข่อยก็บ่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องหาเงินมาเลี้ยงแบบนี้ แล้วก่อนหน้านี้เอ้ยเฟิร์นเฮ็ดงานก็บ่เคยว่าสิฝากเงินมาให้แม่เลย ทั้งค่าอยู่ค่ากินค่าใช้ต่างๆข่อยก็ต้องรับผิดชอบอยู่ตลอดแล้วตอนนี้ยังสิให้ข่อยมาเลี้ยงดูไอ้เฟิร์นกับแฟนอยู่อีกติแม่
นี่บักไม่ มึงเว้าอีหยังนี่มึงก็ระวังปากหน่อยเด้อกูเป็นเอื้อยมึงแหน่
เป็นหยังข่อยสิเว้าบ่ได้ แล้วยังกล้าเอิ้นว่าตัวเองเป็นเอื้อยอยู่ติ เอื้อยซะบ่เหรอ ขาดความรับผิดชอบตอนเฮ็ดงานก็บ่เคยคิดสิดูแลแม่แล้วตอนนี้ยังกลับบ้านมาเกาะแม่กินอีกและเฮ็ดโตเป็นภาระข่อยนำเอื้อยน่ะ
พอได้แล้วไหมนี่มันเป็นบ้านกูเด้มึงบ่มีสิทธิ์มาว่ากูก็เปื่อยมึง
แม่ก็เป็นแบบนี้ตลอดเอะอะหยังก็เข้าข้างแต่เอื้อยตลอดตามใจเอื้อยทุกอย่างแม่ลำเอียง แม่ก็หวงแต่ลูกสาวของแม่เพียงแต่มันบอกว่ามันเฮ็ดงานเมื่อยแม่ก็ให้มันมาอยู่บ้าน แล้วก็ให้ข่อยส่งเงินให้มันใส่ แม่เคยคิดถึงความรู้สึกข่อยบ่ แม่เคยคิดบ่ ว่าข่อยสิเป็นอยู่จังไดกินข้าวละบ่มีความสุขบ่ ทุกเทื่อที่แม่โทรมาบาดใด ก็มีแต่เว้าเรื่องเงิน อืม แม่น บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของแม่ ได้ นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปข่อยสิโอนเงินให้แม่ใช้เพียงเดือนละหมื่น ส่วนค่าน้ำค่าไฟนี่ข่อยก็สิจ่ายแม่เพียงแต่เดือนละพันพอแล้วนอกเหนือจากนี้ผู้ใดใช้ก็ให้มันรับผิดชอบไปเอง หรือว่าแม่สิจ่ายเองทั้งหมด แล้วถึงเวลาที่บ่มีเงินกินข้าวหรือหยังก็ตามแต่ แม่ก็บ่ต้องโทรหาข่อยเด้อ เพราะว่าข่อยก็มีภาระของข่อยคือกัน
บักไม่ บักลูกอกตัญญูเอ้ยบักลูกได้ละคนกูเป็นแม่มึงเลยนี่มันคือบอกมึงสิ